ตั้งใจ สำรวมใจของตนให้แน่วแน่ เวลานี้เรามาประชุมกัน ก็เพื่อที่จะทำใจให้สงบ เพื่ออบรมปัญญาให้เกิดขึ้น ปัญญามันจะเกิดได้ก็เพราะอาศัย จิตเป็นสมาธิ พออาศัยจิตตั้งมั่น ปัญญามันจึงเกิดขึ้นได้ คนขาดปัญญานั่นแหละมันจึงพ้นทุกข์ไปไม่ได้ เพราะว่าความพ้นทุกข์นี่ มันเป็นเรื่องเฉพาะตัว ใครตัวเรา คนอื่นนั้นจะช่วย คนอื่นไม่ได้เลย ดังนั้น พระพุทธเจ้าจึงได้ทรง สอนให้คนเราฝึกฝนอบรม ปัญญาให้เกิดขึ้น มีแต่ปัญญาเท่านั้นแหละจะช่วยตนให้พ้นทุกข์ขั้นสุดท้ายนะ แต่ขั้นต้นเราก็เริ่มกันมา แต่ข้อวัดปฏิบัติ เริ่มจากการให้ทานนู่นแหละมา โดยลำดับจนมาถึงขั้นภาวนา อบรมปัญญาให้เกิดขึ้น จึงสามารถละกิเลสภายในจิตใจนี้ได้ เพราะว่า ปัญญานี่ย่อมสอนจิตนะ จิตตั้งมั่นลงไปแล้ววันนี้ ปัญญาเกิดขึ้น ปัญญากลับมาสอนจิตอีกทีหนึ่ง สอนให้มันรู้จักความทุกข์นี่แหละ ก่อนอื่น ถ้าหากว่าจิตนี้ มันไม่รู้จักความทุกข์ ในชีวิตในขันธ์ห้าอันนี้ มันก็ไม่เบื่อไม่หน่าย เมื่อมันเมื่อเมื่อมันไม่เบื่อ มันก็ยึดถือไว้ เมื่อมันยึดถือไว้ เวลาร่างกายสังขารอันนี้ มันวิบัติลงก็เป็นทุกข์เดือดร้อน เพราะไปยึดของไม่เที่ยงไว้ มันก็เป็นอย่างนี้แหละ คนเราไม่รู้จักทุกข์ แต่เท่ากับว่าไม่รู้จักของไม่เที่ยงนั่นเองเนี่ย เพราะสิ่งใดไม่เที่ยงสิ่งนั้นก็เป็นทุกข์ ทนได้ยากลำบาก ดังนั้นน่ะ พระศาสดาจึงได้ทรงสอน ให้คนเราอบรมปัญญาให้เกิดขึ้น เพราะเมื่อปัญญาเกิดขึ้นแล้วมันนึกถึงอุบายต่างๆมาสอนจิตนี้ได้ ถ้าปัญญาไม่เกิดแล้ว นึกถึงอุบายอะไรก็ไม่ได้ ไม่มีอุบายใดที่จะมาสอนจิต ได้เลย จิตนี้เราจะบังคับ ให้มันละกิเลสเอาดื้อๆอย่างนี้นะมันมันไม่ได้ เหมือนเด็กๆนั่นแหละ ขู่เท่าใดมันยิ่งร้องไห้ มันยิ่งกลัวมันยิ่งไม่เอาไหนเลย ถ้าปลอบโยนเข้าไป พูด นั่นนั่นนี่นี่ให้มันดีอกดีใจ หาของเล่นให้มัน ทีนี้มันก็หายร้องไห้ทันทีเด็กๆนะ เมื่อมันได้ของที่มันชอบใจแล้ว จิตนี้ก็เช่นเดียวกันนั่นแหละ เมื่อมันยังไม่เห็นทุกข์ ยังไม่เห็นเหตุให้เกิดทุกข์ มันดับเหตุให้เกิดทุกข์ไม่ได้ เหตุอันนั้นแหละมันครอบงำจิตใจ ทำให้ใจมืดมนอนธการ เพราะฉะนั้นเราจะไปบังคับตัวเองให้ละกิเลสเอาดื้อๆมันจึงไม่ได้นะเพราะมันยังมองไม่เห็นนี่ ต่อเมื่อใดเราได้มา สอนใจนี่ใช้อุบายปัญญาสอนใจนี่ ให้เห็นทุกข์เห็นภัยในวัฏสงสารนี้ ให้เห็นว่า ดวงจิตที่มาอาศัยอยู่ในร่างกายนี่นะ มันแสนทุกข์แสนยากแสนลำบาก อันนี้แหละที่บุคคลจะแสวงหาทางออกจากทุกข์นะ ก็เพราะมาเห็น ว่าดวงจิตนี้มาอาศัยอยู่ในขันธ์ห้านี้ไม่ใช่ว่ามันอยู่ สบายเมื่อไหร่ เพราะมาอาศัยอยู่ในของไม่เที่ยง ร่างกายนี้มันก็แปรผันกระทบกระทั่งกับจิตอยู่เสมอเสมอ ถ้าเวลามันไม่สบายโรคภัยเบียดเบียนยิ่งกระทบใหญ่ จิตใจเนี่ยกระวนกระวาย อยู่ไม่เป็นสุขเลย แต่อาศัยตัณหาโยมจิตใจ คนเราหากไม่เบื่อหน่ายในทุกข์เหล่านี้ เป็นทุกข์ก็ร้องไห้ครวญครางอยู่เฉยๆนี่แหละ แทนที่จะคิดเบื่อคิดหน่าย ดำริว่าทำอย่างไรหนอเราจะพ้นจากทุกข์เหล่านี้ไปได้ มันไม่คิดไม่ดำริคนส่วนมากนะ มันเป็นอย่างนั้น เพราะฉะนั้นจึงติดอยู่ในทุกข์ ท่านผู้ที่พ้นทุกข์ไปได้นั่น ก็เพราะท่านอบรมปัญญาให้เกิดขึ้นแล้ว ก็มาดำริในใจว่าทำอย่างไรหนอเราจะพ้นจาก ทุกข์ในขันธ์ห้านี้ไปได้ ก็เมื่อพิจารณาดำริอย่างนี้มันก็เกิดความรู้ความเห็นขึ้นมา ละตัณหาเสีย เมื่อละความอยากความทะเยอทะยานต่างๆได้แล้ว เช่นนี้ จิตใจนี้มันก็ไม่ได้ ยึดมั่นในขันธ์ห้าว่าเป็นตัวเป็นตนแล้วบัดนี้ เพราะความอยากอันนี้ อยากให้ขันธ์ห้านี้เที่ยงยั่งยืน อยากให้ขันธ์ห้านี้สวยงาม หาเครื่องประดับประดามาตกแต่งเข้าไป อย่างนี้นะ หาอาหารดีๆมาให้มันรับประทาน หายาดีๆมาให้กิน บำรุงมันไว้เพื่อ ให้มันอยู่ยั่งยืนนาน ทีนี้เมื่อมันไม่เป็นไปตามใจหวังบัดนี้ บำรุงเท่าไรเท่าไรก็ ยังมีโรคภัยมาเบียดเบียนบีบคั้น ทำให้ร่างกายนี้กระสับกระส่าย แปรผันไปต่างๆนานา จิตใจที่อาศัยอยู่นี่มันไม่ได้พิจารณาให้รู้เท่า มันก็เป็นทุกข์ นั่นแหละ นี่แหละ ถ้าผู้ใดมาละตัณหาความอยาก นี่เสียได้ความทุกข์ทางใจก็ไม่มี คือว่าการที่อยากให้ร่างกายเป็นอย่างนั้นเป็นอย่างนี้นี่ อย่าไปนั่นอย่าไปอยากมันละมันหมด พออยากให้มันเป็นอย่างไรมันก็ไม่เป็นไปตามใจหวัง เนื่องจากว่ามันไม่ใช่ของใครอ่ะ ไม่อยู่ในบังคับบัญชาของผู้ใดทั้งหมด ฉะนั้นเราจะบังคับให้มันเป็นไปตามใจหวังจะไปได้อย่างไรอ่ะ ก็มาใช้ปัญญาสอนจิตใจเข้าไปอย่างนี้นะ แล้วตัณหาความอยากให้ร่างกายเป็นอย่างนั้นเป็นอย่างนี้มันก็ไม่เกิดขึ้นแล้วบัดนี้นะ มันเห็นชัดแล้วนี้ ถึงอยากให้มันเป็นได้มันก็ไม่เป็นไปตามใจหวัง ก็วางอุเบกขาลงเสียเลยดีกว่า มันจะไม่เป็นทุกข์ใจ ไม่เสียใจเวลาร่างกายอันนี้วิบัติลง ไม่ดีใจและเพลิดเพลินเกินประมาณในเวลาร่างกายนี้อยู่เย็นเป็นสุข ทำใจให้เป็นกลางวางใจให้เป็นหนึ่งต่อขันธ์ห้านี้ นี่แหละจะเป็นทางพ้นทุกข์ พ้นจากขันธ์ห้านี้ไปได้ ก็เพราะไม่ยึดถือขันธ์ห้า เมื่อไม่ยึดถือขันธ์ห้านี้แล้ว มันก็ เป็นนั้นว่าละ ทั้งบุญทั้งบาปเสียหมดเลย ปลงวางขันธ์ห้าได้โดย ทั้งปวงแล้วก็ ทำบุญก็ไม่เป็นบุญทำบาปก็ไม่เป็นบาป หมายความว่าไม่ทำบาปนั่นแหละไป ไอ้ไม่เจตนาทำบุญเพื่อตนเอง เจตนาทำเพื่อผู้อื่นทำความดีต่างๆ ตนเองนั่นมันพอหมดแล้ว พอทำบุญพอหมดแล้วนั่นนะมันถึงละขันธ์ห้า มันจึงปลงจึงวางขันธ์ห้านี้ลงได้ ถ้าบุญไม่เพียงพร้อมไม่เพียงพอ จะมาปลงมาวางขันธ์ห้านี้ไม่ได้เลย มันเป็นอย่างนั้น ดังนั้นแหละเมื่อผู้ใดรู้ว่า บุญของตนยังน้อย ยังไม่พอที่จะปลงจะวางขันธ์ห้าได้ก็ ใช้ขันธ์ห้านี่แหละทำบุญกุศลไปเรื่อยๆอย่าใช้มันไปทำบาป ใช้มันทำแต่บุญแต่กุศลแต่ที่ การงานที่มันเป็นประโยชน์ตนและผู้อื่น นั่น เว้นจากมิจฉาชีพท่านว่า ไม่เลี้ยงชีวิตโดยทางผิดศีลผิดธรรม หาเลี้ยงชีวิตอยู่แต่ในกรอบแห่งศีลแห่งธรรม ในการหาเลี้ยงชีพนี่นะว่าสำคัญมากนะคิดดูให้ดี อันบุคคลทำบาปอยู่ในโลกอันนี้มันก็เพื่ออาชีพนี่แหละ เพื่อปากเพื่อท้องนี่เองเพื่อร่างกายอันนี้แหละ เห็นเขามีรถยนต์ขี่สบายสบาย เอาก็อยากให้ร่างกายอันนี้ได้นั่งสบายบ้าง ดิ้นรนแสวงหาเงิน ให้ได้พอซื้อรถแล้วก็ไปซื้อรถมา ขี่กัน นี่นะความ อยากให้ร่างกายอันนี้มีความสุขความสบาย มันก็เป็นตัณหาอันหนึ่ง บัดนี้การหาเงิน เมื่อหาเอาโดยทางสุจริตไม่ได้ทันอกทันใจ ก็หาเอาในทางทุจริต ฉ้อโกงเอาหลอกลวงเอา จี้ปล้นเอาอะไรหมดนี้นะ โดยเข้าใจว่า เงินเขาหาไว้แล้ว เราไปจี้ไปปล้นเอามาอย่างง่ายไม่ต้อง กำฝนทนแดดทำการงานอะไร ก็ได้เงินมาใช้ฟรีๆไม่ถึงอกเขาไม่นึกถึงอกเขาอกเราเลย ให้เขาเจ้าของเงินเขาจะเป็นทุกข์เป็นโศกอย่างไรไม่คำนึงถึง เขาจะอดอยากลำบากอย่างไรก็ไม่คำนึง ว่าแต่ตนเองได้มาใช้สอย ตามความประสงค์เราเป็นอันพอใจแล้ว อันนี้แหละนับว่า ผู้ อบรมจิตใจทำใจให้สงบเจริญปัญญาให้เกิดขึ้น ก็ต้องพิจารณา หาเลี้ยงชีพโดยทางสุจริต ให้ได้ เมื่อปัญญามันเกิดขึ้นแล้วมันมองเห็นหรอก ทางแห่งการเลี้ยงชีพโดยทางสุจริต ด้วยอำนาจบุญด้วยอำนาจคุณพระรัตนตรัย ผู้ใดเชื่อจริงๆได้สร้างให้เกิดให้มีขึ้นในใจ แล้วเมื่อเราติดขัดอะไรก็อธิษฐานใจถึงคุณพระรัตนตรัยนั่น อธิษฐานใจถึงบุญกุศล ความดีที่ตนทำมา หากว่ามีจริงก็ขอ ให้อุปสรรคความขัดข้องนั้นนั้นจงลุล่วงไปด้วยดี ขอให้ข้าพเจ้าดำเนินชีวิตนี้ไปโดยสะดวกสบาย อย่าได้ขัดข้อง หากว่า บุญกุศลมี ตนเลื่อมใส ในคุณพระรัตนตรัย จริงๆหากมีจริงๆบุญคุณเหล่านี้ มันก็อาจสามารถที่จะ บันดาลให้อุปสรรคความขัดข้องนั้นนั้น ลุล่วงไปได้ เว้นเสียแต่กรรมเวรหนหลัง มันตามมาสนองอันนั้นไม่ได้ มัน ไม่มีอิทธิพลใดๆที่จะเหนือ กรรมเหนือเวรที่บุคคลกระทำเอาแล้วนั้นได้เลย มันมีตั้งแต่ บุญกุศลเท่านั้นแหละ เมื่อรู้ว่าตนมีกรรมมีเวรแล้วก็สร้างบุญกุศลให้มากขึ้นไปเรื่อยๆแล้วก็ละบาป ที่ตนได้ลุ่มหลงทำมาเหล่านั้น อธิษฐานใจละเว้นให้เด็ดขาดไปเลย อันนี้แหละจะผ่อนหนักให้เป็นเบาได้ ถ้าผู้ใดมีกรรมมีเวรตามสนองเอา อันนี้เมื่อตนยังรู้ตัวว่า ยังละกิเลสไม่หมด ยังไม่มีสิทธิ์ที่จะเข้าสู่พระนิพพานก่อน เช่นนี้ ก็ตั้งใจสร้างกุศลคุณงามความดีเข้าไป ตั้งใจไหว้พระนั่งสมาธิภาวนา อบรมใจให้สงบระงับ เจริญปัญญาพิจารณา สังขารนามรูปอันนี้ ให้เห็นเป็นอนิจจังทุกขังอนัตตาเสมอไป อันนี้แหละเป็นการอบรมอินทรีย์ อบรมปัญญินทรีย์ ให้แก่กล้าขึ้นในใจ ปัญญามันจะเกิดได้ก็เพราะเราประกอบอย่างที่ว่านี่แหละ หัดคิดหัดวิจารณ์ หัดพิจารณา การพิจารณาก็พิจารณาอยู่ใน ธาตุสี่ขันธ์ห้านี้แหละ เพราะว่าใจมันหลงยึดหลงถืออยู่ในขันธ์ห้าอันนี้ ถ้าไม่พิจารณาสอนใจนี่ ให้รู้แจ้งในขันธ์ห้าตามเป็นจริง แล้วอย่างนี้มันจะไม่ยอมปลงไม่ยอมวางเลย เมื่อมันไม่วางขันธ์ห้านี้แล้ว มันยึดขันธ์ห้านี้อยู่แล้วมันก็ยึดไปทั่วโลกนี่แหละแบบนี้นะ ลามปามไปทั่วแหละ อยากได้สิ่งใดก็ยึดมั่นในสิ่งนั้นไว้ในใจ นี่เป็นอยู่อย่างนี้ เพราะฉะนั้นแหละ การที่บุคคลมาเพียรพยายามละกรรมมันชั่ว ออกไปจากจิตใจเสีย ทำแต่กรรมดีเข้าใส่ไว้อย่างนี้ เมื่อกรรมดีมันมีกำลัง มากพอ มันก็ขจัดกรรมชั่วเหล่านั้นออกไป จากจิตใจให้หมดไปเรื่อยๆ ถ้าบุคคลไม่ยอมละกรรมชั่วเสียก่อนแล้ว จะมาเจริญภาวนาเจริญปัญญา สอนจิตให้หลุดพ้นจาก ขันธ์ห้าหรือหลุดพ้นจากกิเลสตัณหานี่ มันไม่ได้เลย ไม่ได้ เพราะฉะนั้นเนี่ย ก็จงพากัน เข้าใจความหมาย เพราะการยึดถือขันธ์ห้านี่ ไว้แล้ว มันก็สร้างกิเลสขึ้นมา ซ่อนอยู่ในขันธ์ห้านี่แหละ ถ้าหากว่าบุคคลมา ใช้ปัญญาสอนจิตนี้ให้ปล่อยวาง ขันธ์ห้านี่ไปเรื่อยๆ เช่นนี้กิเลสไม่มีที่ซ่อนแล้ว เพราะว่า เมื่อจิต ปล่อยวางขันธ์ห้านี้ตามสภาพแล้ว ความโลภโกรธหลงตัณหามานะทิฏฐิอะไร มันก็ตั้งอยู่ไม่ได้ที่กิเลสมันตั้งอยู่ได้ก็เพราะจิตมายึดขันธ์ห้านี่แหละไว้ ให้พากันเข้าใจ ทีนี้ คนส่วนมากนะ ไม่ค่อยสนใจกันเลยนะเรื่องหมู่นี้ ก็เพราะฉะนั้นมันจึงเที่ยวเกิดเที่ยวตายอยู่ ไม่รู้แล้วรู้รอดนั่นแหละ มันจึงไม่ได้ถึงสวรรค์ถึงพระนิพพานง่ายๆ เพราะไม่สนใจเลยนะ ไม่สนใจในชีวิตของตัวเอง สนอยู่หรอกสนแต่เพียงว่า ทำยังไงหรอเราจะมีเงินมาใช้ ทำยังไงจะมีอาหารดีๆมารับประทาน ทำยังไงเราจะได้เรือนหลังใหญ่ๆโตๆอยู่อาศัย ทำอย่างไรถึงจะได้รถยนต์คันเงางามมาขี่อะไรหมู่นี้นะ ให้มันสนใจชีวิตของตัวเองเนี่ยแค่นี้แหละ สนใจแต่ความเป็นอยู่ในปัจจุบันนี้เท่านั้นเอง ขอให้มีความสุข ในปัจจุบันนี้เป็นพอแล้ว ไม่ไม่นึกถึงอนาคตแห่งชีวิตเลย ไม่นึกถึงว่า ตนนั้นยังละกิเลสไม่ขาด เพราะฉะนั้นเมื่อละกิเลสไม่ขาดแล้วกิเลสมันก็ บันดาลให้คนทำดีบ้างทำชั่วบ้าง กรรมดีกรรมชั่วนั่นแหละนำจิตวิญญาณให้ไปเกิดอีก อย่าสงสัยเลย ถ้าคนยังมีกิเลสความอยากความปรารถนาอยู่ตราบใด ความเกิดอีกก็ย่อมมีอยู่ตราบนั้น ก็เมื่อรู้ตัวว่าตนยังละกิเลสไม่หมด เช่นว่ามาแล้วนั่นแหละ เช่นนี้เนี่ยควรจะทำอย่างไรอ่ะ ก็ควรสร้างบุญกุศลความดีเข้าไปอ่ะ สิ่งใดชั่วเราก็ละเว้นมันไป มันคาอยู่กรรมชั่วนี่แหละคนเราจะพ้นทุกข์ไปไม่ได้นะ กรรมชั่วมันหน่วงเหนี่ยวให้เกิด เป็นสัตว์นรกบ้างเป็นสัตว์เปรตบ้าง เป็นสัตว์อสุรกายบ้าง เป็นสัตว์เดรัจฉานบ้างนี่ ตามบุญตามบาปกรรมที่ทำนั้น ก็เมื่อไป เสวยทุกข์อยู่ในนรกอบายภูมิอย่างนี้ มันก็ไม่มีเวลาที่จะได้ทำความดีอะไรเลย มีแต่เสวยทุกขเวทนาอยู่อย่างนั้น ดังนั้นแหละมันถึงนานพ้นทุกข์ได้ ก็เพราะมันคาความชั่วดังกล่าวมานั้นเนี่ย ผู้ใดรู้แล้วนะ พยายามละเว้นกรรมชั่วให้ได้ อย่าไปสะสมกรรมชั่วใส่ตัวเอง กรรมชั่วก็มีอยู่ห้าอย่างดังที่ กล่าวมาแล้วนั่นแหละ ก็ต้องย้ำอีก การฆ่าสัตว์หนึ่งลักทรัพย์หนึ่ง ประพฤติผิดในกามหนึ่ง กล่าวมุสาวาทหนึ่งดื่มสุราเมรัย กัญชายาฝิ่นเฮโรอีนหนึ่ง นี่การทำชั่วห้าอย่างนี้อย่างใดอย่างหนึ่งหรือหลายอย่าง มันก็เป็นอกุศลกรรมสิวะนี่เป็นกรรมชั่ว เมื่อจิตเป็นผู้มีเจตนาใช้กายใช้วาจาทำพูด บาปกรรมมันก็เกิดขึ้นที่จิตก็ตั้งอยู่ที่จิตนั่นแหละ มันเป็นอย่างนั้น ถ้าสะสมให้มากๆเข้าไป การทำบุญมีแต่น้อยอย่างนี้นะ บาปมันก็มีอิทธิพลเหนือ บุญบะนี้ เวลาจวนจะตาย บาปนั่นแหละมันให้ผลก่อนบะนี้นะ สุดคล้าลงไปสู่นรกอบายภูมิ ให้ได้ทนทุกข์ทรมานอยู่นั้นอีก นี่คนเราเมื่อยังไม่รู้แจ้งในคำสอนของพระพุทธเจ้าตราบใดแล้ว ซึ่งจะไม่ได้ทำบาปไม่มี เพราะมันไม่รู้นี่มันหลงมันเมา อีกอย่างหนึ่งก็ไปคบคนชั่วเข้าไป เขาก็พาทำบาปทำกรรมไปเรื่อยๆอย่างนี้นะ นี่แหละความไม่รู้นี่นะ มันมีโทษมากมายก่ายกอง ดังนั้นอย่าพากันนิ่งนอนใจ ให้ไหว้พระภาวนา ทำใจให้สงบระงับ อบรมปัญญาให้เกิดขึ้น โดยนึกถึงอุบายต่างๆสอนใจนี่นะ ให้ละอุปทานความยึดมั่นถือมั่น ต่างๆดังกล่าวมาแล้วนั่นนะ ได้ชื่อว่า เราทำบุญกุศลเนี่ย ครบวงจรไปเลย ทานมีแล้วก็พยายามให้มีศีล ศีลมีแล้วพยายามไหว้พระนั่งสมาธิภาวนา เมื่อภาวนาไปจิตใจ มันอบรมปัญญาให้เกิดขึ้นแล้วเอาชนะกิเลสแต่ละอย่างละอย่างได้ เช่นนี้มันก็ได้รับผลคือมีความสุขความเย็นใจ ไปโดยลำดับอันนี้แหละท่านเรียกว่าการปฏิบัติให้ครบวงจร ให้พึงเข้าใจไว้ ถ้าผู้ใดมีแต่ กินทานธรรมดาหรือรักษาศีลก็รักษาไปอย่างนั้นแหละ ไม่เอาจริงเอาจังอย่างนี้นะ นั่นชื่อว่าทำบุญกุศลไม่ครบวงจร ขาดไหว้พระขาดภาวนา มันก็ไม่ได้ผลเต็มเม็ดเต็มหน่วย ไม่ได้ผลที่ น่าชื่นอกชื่นใจ บุคคลผู้มีภาวนาด้วยอย่างนี้ ชำระใจที่มัวหมอง อยู่ด้วยอุปกิเลสต่างๆให้ใจผ่องใสสะอาด เข้าไปอย่างนี้นะ เมื่อใจผ่องใสแล้วก็มีความสุขความสบายคนเรา ก็มองเห็นผลแห่งการกระทำความดีที่ตน ทำมาแล้วและกำลังทำอยู่นี่นะ เห็นว่าเราเดินถูกทางแล้วบัดนี้ ก็ได้ปีติในใจอย่างนี้ก็ได้ความเอิบอิ่มในใจ อันนี้แหละเรียกว่าผล การบำเพ็ญบุญกุศลก็ให้ครบวงจร เช่นเดียวกับทางโลกเขาทำมาค้าขาย เขาก็ ทำไปถ้าไม่ครบวงจรนะ มันก็อยู่ไม่ได้การค้าการขาย ทำไปไม่ได้ เพราะไม่มีผลกำไร ก็ทิ้งแต่จะขาดทุน เป็นอย่างนั้นอันนี้การปฏิบัติธรรมในพุทธศาสนานี่ก็เหมือนกัน ถ้าบุคคลมีแต่ให้ทานธรรมดารักษาศีลก็ได้บ้างเสียบ้างอย่างนี้ มันก็มีบาปเกิดขึ้นมาแทรกแซงอยู่ในชีวิตจิตใจนี่ เพราะฉะนั้นบุญกุศลอะไรที่ทำมามันก็เป็นบุญที่มัวหมอง ไม่ผ่องใสสะอาด ใจก็ยังมัวหมองอยู่ เป็นอย่างนั้น ไม่เบิกบานไม่มีความสุขเท่าที่ควร ทีนี้เมื่อผู้มาอบรม ข้อวัดปฏิบัติสามประการนี้ให้พร้อมกันไปดังกล่าวมาแล้วนั้น บุญกุศลก็เกิดขึ้นในจิตใจก็ผ่องใสสะอาด เพราะไม่มีบาปมาแทรกแซง นี่ให้พากันเข้าใจ เหตุที่พระองค์เจ้าทรง แสดงข้อปฏิบัติสามประการนี้ ให้พุทธบริษัทบำเพ็ญในพร้อมกันไปนะ มันจะได้รับอานิสงส์อันยิ่งใหญ่ไพศาล คือทำให้ได้บุญมากๆไม่มีบาปมาแทรกแซง มันก็ พ้นทุกข์ไปได้โดยลำดับไป ไม่หวนกลับไปหาทุกข์ในอบายภูมิทั้งสี่อีกต่อไป ดังแสดงมา